กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้ายายหวีพาเลาะ LIFESTYLE วันนี้พาพี่น้องทุกสุผู้สุคนมาเฮ็ดอันนี้จ้า น้ำพริกปลาโลลาเดินทุกคนปลานี่อัน กินไอ้ที่ว่าบดอันนี้มันรมควันนะทุกคนนะ ปลาโลลาโดรมควันจ้าพี่น้องตำน้ำพริกจ้าทุกคนตำน้ำพริกกินเองในต่างแดนเฮานี่ล่ะ มีกระเทียมมีหอมจ้าทุกคน หอมเจียวยายหวีสิเจียวหอมอันนั้นจ้าทุกคนแบบว่าไอ้ เหลืองๆเลยจ้า แล้วก็ส่วนผสมก็สิอันนั้นบ่มีหยังพริกป่นพร้อมจ้าพี่น้องพริกป่นยายหวีสิใส่พริกป่นออกมาจากบ้านเฮาแล้วตำจ้าทุกคน แล้วก็อันนั้นบ่มีหยังมากมายจ้ายายหวีจะใส่ดอกน้ำกะลากับกะปิจักหน้อย อาจจะเป็น ข้าวร้อนๆเนาะพี่น้องเนาะ โอเคแล้วจ้ายายหวีสิแกะปลานี่ก่อน ปลาเขาเจ้ารมควันปลาแซ่บนะทุกคนปลาเนี่ย มันบ่ค่อยมีก้างพร้อมมักกินท้องมันจ้า ปลานี่แซ่บจ้าทุกคนบ่เค็มพร้อม อร่อยจ้ามันดีมากเลยพี่น้องปลามันๆจ้า โอเคจ้าพี่น้องเดี๋ยวยายหวีขอตัวแกะปลากันเด้อ ทุกคนมันมืดแล้วจ้านี่จ้าผัดค่อยๆผัดไปจ้าทุกคนยายหวีแกะเนื้อปลาแล้วก็ผัดไปนำบักพริกกับหัวหอมหัวกระเทียมนี่เลยจ้า ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าผงชูรสจ้าทุกคน ผงปรุงรสทุกคนก้างบ่หลายพร้อมนะทุกคนจะมีก้างแบบนี้ จ้าทุกคนตำพี่น้อง ตำเรียบร้อยแล้วก็ควัดออกแล้วก็เอาเข้ามาคลุกนะนี่จักหน่อยจ้าทุกคน เรียบร้อยจ้า นัวมากเลยจ้าทุกคนยายหวีบ่ได้เฮ็ดหยังมากมายเลยทุกคนปรุงแค่ ผงปรุงรสไปหน่อยนึงเพราะว่าปลามันบ่เค็มทุกคนแล้วก็เกลือน้อยนึงอย่างละนิดละหน่อยจ้าทุกคน กะปิก็น้อยนึงจ้าน้ำปลาน้อยนึงปลาร้าน้อยนึงจ้า อย่างละนิดละหน่อยเพราะว่ายายหวีหลายเฮ็ดเต็มเกือบเต็มโคกเลยเนาะจ้านี่เห็นบ่ นัวมากจ้ะยายหวีก็สิขวดใส่ถ้วย ไปตกแต่งให้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะจ้ะเนาะทุกคนแล้วแล้วจ้าน่ากินบ่จ้า นัวมากเลยทุกคนเพราะว่าปลามันนั่นแหละเนาะ ปลามันได้เขาเจ้าใส่เกลือใส่หยังมาเรียบร้อยแล้วจ้าแต่มันก็บ่เค็มนะพี่น้องแต่มันก็บ่เค็มบ่หยังจ้าเรียบร้อย อร่อยมากเลยจ้าทุกคน อันยายหวีซื้ออยู่ลีนนะจ้าพี่น้องอยู่ Germany หาซื้อกินได้จ้า มันไม่เค็มทุกคนเอามากิน เอาไปอบใส่เตาอบหน่อยนึงหรือไมโครเวฟทุกคนแกะกินคู่กับข้าวหรือน้ำพริกอะไรก็ได้นะ มันอันนี้แล้วมัน รมควันมาเรียบร้อยเราเพียงเราทำความอุ่นทำความ ให้มันร้อนทำอันจักหน่อยจ้าแล้วก็มากิน กินกับข้าวกับน้ำกันก็ได้ทุกคนบ่ต้องเอามาตำน้ำพริกคือจั่งยายหวีจ้า ว่ายายหวีเอามาตำน้ำพริกจ้าสุกินี้พี่น้องส่ำนี้ก็เหลือแหล่แล้วทุกคน มาจ้าทุกคน ไข่ต้ม คลุกเคล้าพี่น้อง คลุกเคล้าน้ำพริกปลาโล เอิ้นยากยากพี่น้อง DORADE ชื่อภาษาเยอรมันทุกคน มาจ้า ผักได้มีคนละ ซูกินี่หวานหวานทุกคน ทุกคน พริก <laughs> แซ่บมากจ้าทุกคน มีแฮงท้องนะทุกคน กินน้ำนี่ กินขนมปัง ก็บ่แซ่บหรอกทุกคนเลย อร่อยมาก กินเปล่าๆก็ได้นะทุกคน ปลาบ่เฮ็ดน้ำพริก ซื้อมากินกับตำบักหุ่ง กินกับนี่ก็ได้ บ่แพงนะทุกคน เท่าใดว่ายายบีซื้อมาตัวนี้ ตัวน้อยกว่าหมู่จ้า 4 ยูโร 51 เซนต์นี่ล่ะ ประมาณนี้ ตัวใหญ่ก็เนื้อแน่น เนื้อแน่น ตัวใหญ่กว่านี้จ้า กิโลเท่าใดบุล่ะทุกคน ยายบีลืม แซ่บมากพี่น้อง เมื่อวานเฮ็ดสปาเกตตี้กินพี่น้อง เบื่อแหม บ่อยาก สู้น้ำพริกเฮาบ่ได้เนาะ ซูกินี่ยังหวานพี่น้องอะ คำใหญ่ๆ แซ่บพี่น้องเอ้ย พริกว่าบ่เผ็ดว่าซั่น เผ็ดเผ็ดนะทุกคน อร่อยจ้ะทุกคน ซูกินี่ลวกหน่อยพอจ้ะ ลวกแป๊บเดียวนะทุกคน บ่อยากให้มันเละจ้ะ โอเคจ้ะพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า